ไม้ถูพื้นอีหยังมาดีแท้ ล่าสุดข้อยถูฮอดโต๊ะค่ะ จะแม่นสะดวกสบายคักซะเด้อ มันคือไม้ถูพื้นแบบสเปรย์ทุกคน ถูไปพร้อมฉีดสเปรย์ไปได้พร้อม มีขวดมาให้ใส่น้ำยานะ น้ำยาดันฝุ่นได้ น้ำยาทำความสะอาดได้หมดเลย ผ้าถูนี่ก็เป็นแบบผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดีเด้ ทำความสะอาดง่าย บ่เก็บฝุ่น ตั้งแต่ข้อยได้มานี่มันก็เฮ็ดให้คนขี้คร้านแบบข้อยนี่สะดวกสบายขึ้นหลายเติบ แกะออกถอดประกอบใหม่ได้ สำหรับผู้ใดใช้แล้วแล้วบ่มีหม่องเก็บก็ถอดออกเก็บเข้ากล่องได้เด้อ น้อยๆ กะทัดรัดใช้งานง่าย สำหรับหม่องฉีดน้ำก็บ่ไปไสอื่นไกล อยู่หม่องมือเฮานี่ล่ะ นี่ๆ ฉีดน้ำได้พร้อม เบิ่งดู สะดวก เว้ามานี่นี่ก็เป็นตากดมาใช้อยู่เด้อทุกคน ราคาก็ดีหลาย บ่ถึงร้อย เพิ่นกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ซั่นดอกว่า ผู้ใดอยากได้ก็ไปเก็บไปจิ้มไปตำเด้อ ข้อยสิปักตะกร้าไว้ให้ ฉีดน้ำฉีดในหัวฉีดก็เป็นละอองดีดี บ่เปียกเป็นจุกๆ ถูพื้นกระเบื้องก็ได้ ถูไม้ก็ได้ ได้เบิด วิธีทำความสะอาดก็ง่ายมาก ฉีดสายยางใส่แค่นั้นเอง ฝุ่นก็จะหลุดออกไป ใครที่อยากได้จิ้มตะกร้าเหลืองมุมซ้ายล่างได้เลยจ้า